รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ใครเคยเจอเหตุการณ์แบบอิงบ้างคะ มี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนเข้ามาว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง หรือบางทีเนี่ยก็แจ้งเตือนมาว่าคุณติดหนี้ค้างชำระ โอ้โห แบบนี้เนี่ยต้องเอะใจไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าจะต้องเป็น เอส เอ็ม เอส หลอกลวงจากมิจฉาชีพ ที่ตอนนี้กำลังระบาดหนักมากๆเลยค่ะ ทางสำนักงานกสทช.เขาฝากมาเตือนกันค่ะซึ่งเราสามารถแยกประเภทของ เอส เอ็ม เอส หลอกลวงจากมิจฉาชีพได้แบบนี้เลยนะคะ แบบแรกเนี่ยก็จะสร้างความตกใจค่ะ อย่างเช่น คุณทำผิดกฎหมาย คุณถูกฟ้องร้องถูกดำเนินคดี แบบนี้เนี่ยก็เป็นแบบเฮ้ยทำให้เราตกใจวิตกกังวลได้นั่นเองนะคะ แบบที่สองเนี่ยสร้างความสนใจค่ะ อย่างเช่น คุณถูกรางวัลที่หนึ่ง คุณได้รับรางวัลที่แบบมันเหลือเชื่อค่ะ เกินที่เราเนี่ยจะคาดคิดได้ หรือแบบที่สามนะคะ มาในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส จากหน่วยงานภาครัฐนะคะ หรืออ้างอิงจากบุคคลที่รู้จักกับเรา หรือแม้กระทั่งคนดังนั่นเอง ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะล้วนแล้วแต่มาหากินมาหลอกเอาเงินของเรานั่นเองนะคะ ทุกท่านคะ เราเนี่ยต้องเอะใจเอาไว้ก่อนเลยว่าแบบนี้เนี่ยคือ เอส เอ็ม เอส หลอกลวงแน่นอน แล้วเขาทำเพื่ออะไร เขาจะได้อะไรจากการหลอกลวงเรานะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยเขาจะได้การยืนยันตัวตนจากเราค่ะ ข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลที่เป็นความลับมากๆ หรือทรัพย์สินเงินทองของเรานั่นเองค่ะ ที่เขาจะหลอกลวงไปจากเราได้ แล้วเราจะสามารถป้องกันการหลอกลวง เอส เอ็ม เอส แบบนี้ได้ยังไง ง่ายๆเลยนะคะ อันดับแรกจะต้องมีสติอยู่กับตัวค่ะ อย่าไปหลงเชื่อง่ายๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะ ถ้าเกิดว่ามีลิงก์เนี่ยที่ส่งเข้ามาใน เอส เอ็ม เอส นี้นะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งกดเข้าไปเด็ดขาดนะคะ หรือถ้ากดเข้าไปแล้วมีการให้กรอกข้อมูลอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งหลงเชื่อไปกรอกเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะนั่นแหละเขาจะล้วงข้อมูลความลับต่างๆของเราได้เลย หรือรหัส โอ ที พี ที่ส่งเข้ามาในโทรศัพท์มือถือ ก็อย่าไปให้เขาเด็ดขาดเลยนะคะ username password ต่างๆเนี่ยห้ามกรอกลงไปเด็ดขาดเลยค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการป้องกันง่ายๆนะคะ แต่ถ้าให้ชัวร์ที่สุดเลยเนี่ยเราเนี่ยโทรไปที่ต้นสายปลายทางเลยค่ะ โทรไปหาหน่วยงานนั้นเลยว่าจริงหรือเปล่า หรือโทรหา call center ได้เลยนะคะ ข้อสังเกตง่ายๆอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ ว่า เอส เอ็ม เอส นี้เนี่ยเป็นของจริงหรือของปลอมนะคะ ก็ดูได้ง่ายๆเลย เพราะว่าหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนนะคะ เขาจะไม่มีการมาขอข้อมูลความลับข้อมูลส่วนตัวของเราเด็ดขาดเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยให้มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าถ้ามาขอข้อมูลของเราเมื่อไหร่แบบนี้เนี่ยหลอกลวงแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้ารู้แบบนี้นะคะ ต้องมีสติให้ใช้ความคิดพิจารณาก่อนว่าสิ่งนี้เนี่ยมันจริงหรือเปล่านะคะ อย่าเพิ่งหลงเชื่อ อย่าเพิ่งทำอะไรใด ๆ กับมันนะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลดีๆทั้งหมดจากทางสำนักงานกสทช ที่เอามาฝากคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะสำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยในส่วนไหนนะคะ สามารถติดตามที่ Facebook Fanpage กสทช หรือ Call Center หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ช่วงเก๋ารู้เก๋าบอก
สนับสนุนโดย เชอร์เซอรี่โฮมและ The Citizen Nursing Home บอกรักผู้สูงวัยเชื่อใจให้เราดูแล
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ฟ้ามีกิจกรรมดีๆต่อผู้สูงอายุมาฝากกันนะคะวันนี้ค่ะเรามีกิจกรรมธาราบำบัดนะคะกิจกรรมที่ว่านี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะลองไปฟังคำแนะนำดีๆจากนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุโดยตรงกันค่ะซึ่งตอนนี้นะคะฟ้าก็อยู่กับนายแพทย์เก่งพงษ์ตั้งอรุณสันติอายุรแพทย์และผู้อำนวยการโรงพยาบาลผู้สูงอายุและศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเชอร์เซอรี่โฮมค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะกิจกรรมธาราบำบัดนี่คือกิจกรรมอะไรอะคะ
อันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่หมอชอบส่วนตัวนะ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ตรงตามตัวอักษรเลยนะครับ
ค่ะ
ทาราแล้วก็บำบัดนะครับ ทาราก็คือน้ำถูกไหมครับ
อืมน้ำค่ะ
หรือว่า อีกคำนึงเขาใช้คำว่าวารีบำบัดนะครับ แต่ว่าการใช้บำบัดเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ย
อืม
เป็นการใช้หลักการโดยใช้น้ำเนี่ยเข้ามาเป็นตัวที่ช่วย support นะครับ หรือว่าช่วยพยุงร่างกายของผู้สูงวัยให้มีการออกกิจกรรมได้อย่างเหมาะสมนะครับ
ค่ะ
โดยใช้น้ำเนี่ยเป็นตัวช่วยนะครับ
อืม ค่ะ
ในแง่ของการที่เราเอามาปรับประยุกต์ใช้นะครับ ก็มักจะใช้ในแง่ของการออกกำลังกาย
อืม ค่ะ
สำหรับผู้สูงวัยที่อาจจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพ มีความแตกต่างกันด้านปัญหาที่แตกต่างกัน
อื
นะครับ อย่างเช่น
ม
บางคนที่อาจจะต้องการการออกกำลังกายเริ่มต้นนะครับแต่ว่ามีปัญหาเรื่องการปวดข้อนะครับมีการไม่สบายตัวหลังจากออกกำลังกายมากๆเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผู้สูงวัยก็จะไม่ค่อยชอบแล้ว
อืม
เพราะว่าเวลาออกกำลังกายทำไมครับ ก็รู้สึกว่าโอ้โห ออกไปหนึ่งวันต้องพักไป สองสาม
เหนื่อยค่ะ
วันเหนื่อยมากกลับมาเสร็จปุ๊บก็ปวดทุกตามตัวนะครับ
ค่ะ
แต่การที่เรานำเอาหลักการวารีบำบัดมาช่วยเนี่ย ก็จะทำให้แรงที่มันเคยกระทบต่อข้อมากๆนะครับสำหรับผู้สูงวัยเนี่ยก็ได้รับการทำไมฮะผ่อนนะครับ
อืม ผ่อนคลายอืมค่ะ
หรือว่าผ่อนแรงจากการที่เรามีน้ำมาช่วย นะครับ แต่ว่าเวลาออกกำลังกายในน้ำเหนื่อยไหมฮะ ก็จะมีความเหนื่อยระดับหนึ่งเพราะว่าน้ำเนี่ยมันมีแรงเสียดทานนะครับ
เหนื่อยนะคะ ค่ะ
มันมีแรงต้าน
อืม ค่ะ
นะครับ จะนุ่มนวลต่อผิวหนังนะครับต่อกระดูกและข้อืต่อกล้ามเนื้อของผู้สูงวัย
อ ม ค่ะ
นะทำให้เวลาผู้สูงวัยที่มีปัญหาเรื่องปวดข้อปวดกระดูกมากๆนะครับแต่ว่า
อืม
ใช้วารีบำบัดเข้ามาเป็นตัวช่วย ช่วงออกกำลังกายเริ่มแรกๆเนี่ยผ่านพ้นไปได้นะครับ แล้วก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมกล้ามเนื้อกระดูกและข้อหัวใจและหลอดเลือดได้อย่างดีด้วยนะครับนอกจากเสริมกำลังกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยบางคนช่วยลดน้ำหนักด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าต้องเรียนว่าผู้สูงวัยหลายคนก็จะมีพัฒนาฮะเดี๋ยวนี้ก็อาจจะไม่ได้ทำงานแล้วถูกไหมครับ
อืม
อยู่บ้านก็
ค่ะ
ดูหนังฟังเพลงเฉยๆแล้วก็กินซะเป็นส่วนใหญ่ถูกไหมครับแต่ว่าบางคนเนี่ยกินเท่าเดิมแต่ทำไมฮะน้ำหนัก
อา ค่ะ ค่ะ เพิ่มขึ้น
เริ่มมากขึ้นแล้วเพราะว่ากิจกรรมทางกายของเราเนี่ยเริ่มลดลงนะครับมวลกล้ามเนื้อเราลดลงถูกไหมครับ
ค่ะ อืม
เมตาบอลิซึมการเผาผลาญร่างกายของในชีวิตประจำวันเนี่ยเราลดลง
ก็น้อยลงอืม
ครูหมอก็บอกโอ้น้ำหนักขึ้นแล้วนะต้องลดน้ำหนักนะครับแต่ว่าจะไปลดน้ำหนักในวันแรกทำไมฮะครูหมอให้ไปวิ่งเลยไหม
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
ก็จะไม่ไหวหรือว่าแม้ว่าบางคนนะที่เท่าที่หมอได้ตรวจนะครับก็แนะนำให้เดินก็รู้สึกว่าโอ้โหเดินมาปุ๊บก็จะเริ่มไม่ค่อยสบายแล้วเพราะว่าน้ำหนักที่เยอะเกินไปเนี่ยก็ทำให้ข้อเราเนี่ยอักเสบง่ายข้อมูลในเมืองไทยและต่างประเทศเนี่ยการใช้ธาราบำบัดเข้ามาช่วยเนี่ยก็ทำให้เรามีความเตรียมสภาวะความพร้อมของร่างกายนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม
อันที่สองคือที่สำคัญคือลดน้ำหนักด้วยนะครับการออกกำลังกายบางปืระเภทที่เราดีไซน์ในตอนที่เราทำธาราบำบัดเนี่ยครับ
อ ม ค่ะ
สามารถที่จะลดน้ำหนักได้นะครับแต่บางทีเราต้องการให้มีการออกกำลังกายครบทุกส่วนเนี่ยธาราบำบัดเองก็จะช่วยไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายกล้ามเนื้อหัวไหล่กล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อหลังนะครับหรือว่ากล้ามเนื้อต้นขานะครับแต่ว่าเวลาเราย่อตัวเราเหยียดตัวในน้ำเนี่ยน้ำเองเนี่ยมันคอยพยุงตัวขึ้นนะครับแต่ว่าการพยุงตัวเนี่ยข้อเนี่ยก็จะมีความนุ่มนวลแล้วแต่ว่าทำไมครับมันมีแรงฝืดมันมีแรงต้านของน้ำที่ทำให้เราออกกำลังกายได้เต็มที่มากขึ้นก็กลายเป็นว่าการเผาผลาญพลังงานในช่วงประมาณสักครึ่งชั่วโมง
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับหรือว่าสี่สิบห้านาทีหรือว่าเต็มชั่วโมงเนี่ยมันไม่ต่างจากการออกกำลังกายโดยการวิ่งหรือว่าการเดินแบบเต็มที่เลยนะครับก็โดยมากตามทฤษฎีเนี่ยเรามักจะแนะนำนะครับผู้สูงวัยที่จะมีปัญหาเรื่องข้อนะครับมีปัญหาเรื่องน้ำหนักเกินนะครับมีปัญหาเรื่องความไม่สบายตัวหลังจากออกกำลังกายแบบประเภทหลักเนี่ยได้ลองมาปรับใช้ในการใช้ธาราบำบัดเป็นตัวแรกนะครับของการที่จะฟื้นฟูรักษา
อื มค่ะ อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็อย่างธาราบำบัดบางที่ที่สามารถที่จะมีการปรับอุณหภูมิ นะครับให้มีความเหมาะสมได้นะครับเช่นธาราบำบัดที่มีการปรับให้มีความอุ่นของน้ำนะครับที่มากกว่าอุณหภูมิห้องปกตินะครับเช่นสามสิบเอ็ดองศาขึ้นไปนะครับสามสิบสี่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สามสิบห้าองศาเนี่ยมันช่วยเรื่องการไหลเวียนของเลือดด้วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะครับอย่าต้องเรียนตรงๆว่าบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องไม่ออกกำลังกายมานาน
อืมค่ะ อืม
นะจับตัวตัวนี้ตัวเย็นเจี๊ยบเลยนะครับเพราะว่ามันแทบจะไม่ค่อยได้มีการไหลเวียนของเลือด
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาเรื่องกระดูกและข้อที่อาจจะเริ่มมีการยึดติดนะครับมีปัญหาเรื่องรู้สึกว่าขยับไม่ได้มันแข็งๆเนี่ยบางทีมันออกกำลังกายในน้ำนะครับใช้ธาราบำบัดที่มีการปรับอุณหภูมิให้อุ่นขึ้นเนี่ยช่วยเนี่ย
อืม อืม อืม
มันช่วยกระตุ้นเรื่องระบบประสาทด้วยนะครับมากระตุ้นเรื่องการไหลเวียนของเลือดนะครับ
อ๋อ ค่ะ
มันทำให้ข้อที่เคยยึดเยียดเอ่อมันสามารถที่จะเหยียดนะครับหรือว่าสามารถที่จะผ่อนคลายอาการปวดเกร็งกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยก็จะน้อยลง
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการที่เรามักจะมองหาธาราบำบัดที่มีความเหมาะสมเนี่ยมาปรับประยุกต์ใช้สำหรับการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงวัยนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ นี่ฟังคุณหมอเนี่ย คือธาราบำบัดเนี่ย โอ้โฮแบบครอบคลุมมาก
ครับ
ก็คือดูแลเรื่องสุขภาพได้ดีมากสำหรับผู้สูงอายุ
ครับ ครับ
ทีนี้หนูสงสัยค่ะ
ครับ
นอกจากผู้สูงอายุอะค่ะ อย่างวัยหนุ่มสาวแบบเราเนี่ยจะสามารถใช้กิจกรรมธาราบำบัดได้ไหมคะ?
ครับ จริงๆเนี่ยผู้สูงวัยนะครับเป็นกลุ่มหลักเลยที่หมอแนะนำแต่ว่าบางคนเนี่ยที่มีปัญหานะที่ค่อนข้างมากเช่นกลุ่มที่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับสำหรับวัยวัยทำงานนะหรือว่าโอ้โหกล้ามเนื้อหลังตึงแข็งมากจากการที่เราขับรถมานาน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับหรือว่าเรามีความเครียดสะสมร่างกายเยอะๆเนี่ยครับบางทีเรามาแช่น้ำอุ่นเฉยๆเนี่ยบางทีก็ช่วยแล้วนะครับในแง่ของการผ่อนคลายแต่ว่า
ค่ะ อืม อืม
นักกายภาพบำบัดที่โฟกัสหรือว่ามีความเฉพาะทางด้านการใช้ธาราบำบัดช่วยเนี่ยก็จะมีท่าพิเศษต่างๆที่ทำให้วัยหนุ่มสาวไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อนะครับยึดติดหรือว่าเกร็งหรือว่ามีอาการปวดเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
สามารถที่จะผ่อนคลายได้การใช้ธาราบำบัดในในแง่ของการเสริมการรักษาหลัก
ทีนี้ค่ะกลับมาที่ผู้สูงอายุบ้างค่ะถ้าหากว่ามีผู้สูงอายุที่บ้านค่ะ
ครับ
อยากจะเริ่มต้นทำกิจกรรมธาราบำบัดแบบนี้ค่ะ
ครับ
คุณหมอมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
ครับ อันที่หนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีข้อบ่งชี้ตามเกณฑ์นะครับอย่างที่หมอได้ไล่ไปคือท่านสูงอายุแล้วนะครับมีปัญหาเรื่องปวดกระดูกและข้อมากเหลือเกินเวลาออกกำลังกายจ็อกกิ้งหรือว่าเดินหรือว่าออกกำลังกายที่เป็นสิ่งที่เราทำกันอยู่แล้วนะครับก็อันนี้ก็แนะนำว่าสามารถที่จะเข้าร่วมได้นะครับผู้สูงอายุที่มีภาวะน้ำหนักเกินนะครับน้ำหนักเกินเนี่ยก็จริงก็คำนวณตาม
อืม อืม ค่ะ อืม
บี เอ็ม ไอ ก็ได้นะครับหรือว่าบางคนรู้สึกว่าห้าสิบ
ค่ะ
หกสิบไปแล้วเนี่ยโอ้โหเวลาเดินเนี่ยมัน เข่ามันก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บนะครับมันปวดเหลือเกินเนี่ยลองแนะนำให้มาใช้ธาราบำบัดเป็นตัวเริ่มนะครับสำหรับการที่จะออกกำลังกายต่อไปได้นะครับแต่ว่าท่านอาจจะต้องบอกด้วยว่าท่านไม่มีข้อห้ามด้วยนะสำหรับการที่จะลงสระน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคผิวหนังที่ยัง
ค่ะ อืม ค่ะ
active อยู่นะครับเช่นบางคนเป็นโรคผิวหนังเป็นโรคเชื้อราที่ผิวหนังหรือว่ามีปัญหาเรื่องจุดซ่อนเร้นต่างๆที่มีปัญหาผิวหนังนะครับอันนี้อาจจะขอให้เว้นการลงไว้ก่อนนะครับหรือว่าท่านที่มีปัญหาเรื่องแผลสดนะครับเป็นแผลมายังมีการทำแผลยังมีปัญหาเรื่องที่อาจจะต้องระวังเรื่องการติดเชื้อนะครับอันนี้อาจจะขอให้เว้นไว้ก่อนนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
รวมถึงผู้สูงวัยที่มาลงเนี่ยครับอาจจะต้องบอกความต้องการในแง่ของการเข้าห้องน้ำนะครับการปวดปัสสาวะปวดอุจจาระได้นะครับสามารถกลั้นได้เพราะว่าไม่งั้นก็จะทำให้เกิดข้อติดขัดในแง่ของการที่เราออกกำลังกายกันนะครับและที่สำคัญคือท่านก็สามารถที่จะบอกความต้องการได้ด้วยนะครับคือบางคนที่อาจจะมีปัญหาด้านอ่อนแรงถูกไหมครับบางทีพูดไม่ชัด
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
บางทีที่สื่อสารไม่ได้นะครับอันนี้อาจจะเป็นข้อห้ามของการลงสระว่ายน้ำเพราะว่าบางทีเราให้ท่านลงแล้วเนี่ยสมมติว่าท่านอาจจะไม่สบายตัว
อื ม ค่ะ
มีปัญหาด้านสุขภาพอะไรบางอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านร้องขอได้เนี่ยทำให้เราเข้าใจกันเวลาที่เราอยู่ในน้ำนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านยังบอกไม่ได้ค่อนข้างมากเนี่ยอันนี้อาจจะขอให้เว้นไว้ก่อน
ค่ะ อืม อืมค่ะ
นะครับ
อยากให้คุณหมอสรุปข้อดีของการทำกิจกรรมธาราบำบัดนิดนึงค่ะ
ครับจริงการใช้ธาราบำบัดมันเป็นส่วนเสริมนะครับของการรักษาหลักเนี่ยก็จะมีข้อดีหลายมิตินะครับหนึ่งก็คือใช้หลักการโดยการที่เราเอาข้อดีของน้ำเนี่ยมาพยุงร่างกายนะครับทำให้ลดอาการบาดเจ็บต่อข้อทำให้เกิดการออกกำลังกายอย่างนุ่มนวลต่อกล้ามเนื้อแล้วก็ส่วนที่เป็นข้อต่อต่างๆเนี่ยทำให้ความร่วมมือของผู้สูงวัยเนี่ยมีโอกาสที่จะร่วมมือได้ค่อนข้างดีเพราะว่าจะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับแต่เราได้ผลลัพธ์ที่ดีของการรักษาด้วยอันที่สองคือเราใช้คุณสมบัติของน้ำที่อุ่นเนี่ยครับมาช่วยในแง่ของการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะครับบางทีมันช่วยชะสารพิษต่างๆที่อยู่ในกล้ามเนื้อ
ค่ะ อืม อืม
นะครับในเส้นเลือดของเราที่ทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยต่างๆเนี่ยก็จะมีภาวะตรงนี้น้อยลงนะครับและอันที่สามคือเราสามารถที่จะออกแบบกิจกรรมได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายกลุ่มในน้ำนะครับมีการโยนบอลในน้ำมีการลอยตัวในน้ำรวมถึงมีการออกกำลังกายตามเสียงเพลงในน้ำนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่มันจะช่วยเสริมการรักษาทำให้ไม่เบื่อนะครับทำให้โอกาสที่จะผ่านพ้นช่วงออกกำลังกายช่วงแรกๆไปได้ด้วยความสนุกสนานแล้วก็มี
ค่ะ อืม อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
มิติใหม่ๆของการออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นช้อยส์ให้กับผู้สูงวัยได้ แล้วก็ผลลัพธ์ในของการรักษาค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ อืมค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านกำลังชมอยู่ตอนนี้นะคะว่าถ้าหากว่าสนใจอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมธาราบำบัดเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ
ครับ จริงๆที่ศูนย์ส่งเสริมและฟื้นฟูผู้สูงวัย The Citizen นะครับเราก็มีธาราบำบัดปรับสภาพน้ำอุ่นนะครับที่จะว่าไปคือเราบริหารจัดการโดยนักกายภาพบำบัดมืออาชีพที่สามารถที่จะดูแลผู้สูงวัยที่มีภาวะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องข้อเสื่อมนะครับปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อไม่มีแรงปัญหาเรื่องที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับหรือว่าสโตรกนะครับรวมถึงผู้สูงวัยที่อาจจะต้องการดูแลสุขภาพทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะดูแลเพื่อเสริมสร้างสุขภาพได้แล้วก็ทำการบำบัดรักษาโรคได้ด้วยนะครับตรงนี้เราตั้งอยู่ที่ใจกลางกรุงธนบุรีเลยใกล้โรงพยาบาลศิริราชประมาณสักสิบนาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์คนเมืองที่อาจจะเป็นคนวัยหนุ่มสาวได้ด้วยนะครับสำหรับที่จะมาออกกำลังกายเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อรวมถึงการรักษาบำบัดพวกออฟฟิศซินโดรมด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะค่ะค่ะในวันนี้ก็ได้ความรู้เยอะเลยนะคะจากธาราบำบัดนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์เก่งพงษ์ตั้งอรุณสันติอายุรแพทย์และผู้อำนวยการโรงพยาบาลผู้สูงอายุและศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเชื้อซีรีส์โฮมมากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ช่วงเก๋าอินเทรนด์
เก๋าอินเทรนด์วันนี้จะชวนวัยเก๋าออกมาเที่ยวเมืองไทยกันที่หนองบัวลำพู จังหวัดเล็กๆทางภาคอีสานตอนบน ซึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม อาหารรสชาติดี ให้นักท่องเที่ยววัยเก๋าได้มาสัมผัส ส่วนจะมีที่ไหนบ้างนั้น ตามเก๋าอินเทรนด์มาเลยครับ หากจะพูดถึงที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม ที่อยู่ในตัวเมืองหนองบัวลำพู ต้องที่นี่เลยครับ แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศภูพานน้อย ซึ่งตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพาน ที่นี่เป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นทิวทัศน์ตัวเมืองหนองบัวลำพูได้อย่างชัดเจนและงดงาม โดยเฉพาะในยามค่ำคืน สามารถเห็นแสงระยิบระยับเหมือนดาวบนฟ้า จนนักท่องเที่ยวเรียกกันติดปากว่า ดาวบนดิน ที่ภูพานน้อยมีพื้นที่ให้นักท่องเที่ยวได้กางเต็นท์ค้างแรมอย่างดี สะอาด ปลอดภัย เป็นที่นิยมอย่างมากในช่วงฤดูหนาว เมื่อมาถึงหนองบัวลำพูไม่ควรพลาดที่จะแวะวัดมหาชัยเพื่อไหว้ขอพรพระบางพระพุทธรูปเก่าแก่อายุมากกว่า สองร้อย ปีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองของชาวหนองบัวลำพูพระบางเป็นพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรมีสององค์คู่กันลักษณะเหมือนกันทั้งสององค์ประดิษฐานอยู่ในหอพระบางที่ยึดหลักการออกแบบให้เป็นสถาปัตยกรรมล้านช้างลักษณะคล้ายกับหอพระบางที่เมืองหลวงพระบางประเทศลาว และต้องไม่พลาดเมนูซุปหางวัวของร้านน้องมิ้นอาหารตามสั่งร้านอาหารขึ้นชื่ออีกหนึ่งร้านของหนองบัวลำพูต้องบอกว่าซุปหางวัวของร้านนี้นั้นตุ๋นเปื่อยกำลังดีน้ำซุปเข้มข้นอร่อยรับรองได้ว่าถูกใจวัยเก๋า นอกจากนี้ยังมีเมนูอาหารป่าและผัดกะเพราที่รสชาติดีใครได้ทานแล้วต้องติดใจอย่างแน่นอนวัยเก๋าที่มาเที่ยวหนองบัวลำพูอย่าลืมแวะฝากท้องกันที่ร้านน้องมิ้นอาหารตามสั่งกันนะครับ ส่วนเรื่องที่พักวัยเก๋าก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะในตัวเมืองหนองบัวลำพูมีที่พักไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยววัยเก๋าอย่างโรงแรมเรือนช่อฟ้าซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองหนองบัวลำพูห้องพักที่นี่ต้องบอกว่าสะอาดปลอดภัยเหมาะแก่การพักผ่อนของวัยเก๋าที่ได้มาเยือนหนองบัวลำพู ภายในห้องพักมีทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันให้วัยเก๋าได้เลือกในราคาที่สบายกระเป๋า หนองบัวลำพูยังมีที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจรอให้วัยเก๋าได้มาสัมผัสและอย่าลืมสวมหน้ากากล้างมือบ่อยๆรักษาระยะห่างตามมาตรการป้องกันโควิดในระหว่างท่องเที่ยวกันด้วยนะครับ
เก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์
อาการหลงลืมอาจเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นกับทุกคน บางทีเราอาจลืมไปว่าวางของไว้ตรงไหน หรือลืมว่านัดอะไรกับใครไว้หรือเปล่า แต่ถ้าเราปล่อยให้ปัญหานี้เกิดขึ้นกับตัวเองบ่อยๆ คงไม่ดีแน่ เพราะท้ายที่สุดแล้ว เราจะกลายเป็นคนสมองเสื่อมในที่สุด แล้วอะไรที่จะมาช่วยให้วัยเก๋าไม่เฉียดเข้าใกล้อาการสมองเสื่อม เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยในเก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลหรือหมอกอล์ฟของวัยเก๋าขอรายงานตัวครับ ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอยู่ทุกขณะ และโรคอัลไซเมอร์ก็มีอัตราการเกิดที่มากขึ้นในทุกๆปีนะครับ มีการคาดการณ์ว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้าจะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเป็น สอง ล้านคน หากปล่อยไว้แบบนี้คงไม่ดีแน่ๆครับ ดังนั้นเราจึงต้องหากิจกรรมที่ฝึกสมอง ซึ่งนั่นก็คือการอ่านหนังสือ แต่จะให้อ่านแบบธรรมดาก็คงไม่สมกับที่จะเป็นเก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ วันนี้ผมเลยมีแอปพลิเคชันอ่านหนังสือจอยลดามาฝากกันครับ จอยลดาเป็นแอปพลิเคชันอ่านนิยายในรูปแบบแชท ซึ่งถือเป็นจุดเด่นของแอปพลิเคชันนี้ ซึ่งจะทำให้ผู้อ่านรู้สึกเหมือนอ่านแชท อ่านง่าย อ่านคล่อง ใช้เวลาไม่นาน และใช้งานง่าย ภายในแอปจะมีการแบ่งหมวดหมู่นิยายเป็นประเภทต่างๆ อาทิ ถนนสีชมพู แนวรักโรแมนติก ทะเลสีเทา ดราม่า เศร้าอกหัก และบ้านหรรษา ตลกขำขัน หรือเขตอาถรรพ์เรื่องสยองขวัญต่างๆ เป็นต้น ผู้อ่านสามารถปรับความเร็วของแชทหรือนิยายได้ สาม ระดับ คือ ช้า ปกติ และเร็ว ซึ่งแชทออโต้จะไหลไปเรื่อยๆ โดยที่ผู้อ่านไม่ต้องสไลด์หน้าจอให้เมื่อยนิ้ว แต่ถ้าอ่านไม่ทันก็สามารถแตะที่หน้าจอเพื่อหยุดได้อีกด้วยครับ ถ้าวัยเก๋าท่านใดสนใจอยากมีไว้ติดเครื่อง ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และ Android ครับ และสำหรับวัยเก๋าที่รักการเขียน หรือมีความสามารถในการแต่งนิยาย ยังสามารถลงทะเบียนแต่งนิยายในฟีเจอร์เขียน และยังสามารถสร้างรายได้จากโฆษณาบนจอยลดา ที่คำนวณให้ตามยอดวิวที่ได้รับด้วยครับ สำหรับวิธีการเขียนมีขั้นตอนง่ายๆครับ เริ่มต้นที่การลงทะเบียนกับจอยลดา โดยเลือกลงทะเบียนผ่าน สาม ช่องทางนะครับ Facebook อีเมล หรือการกรอกข้อมูลกับแอปพลิเคชัน เมื่อเข้าสู่แอปพลิเคชัน ก็เพียงแค่กดไปที่ฟีเจอร์เขียน และกดเครื่องหมายบวก ตั้งชื่อเรื่อง ใส่ภาพหน้าปก เลือกหมวดหมู่ที่สนใจจะเขียน เพียงแค่นี้วัยเก๋าก็สามารถเป็นนักเขียนนิยายได้แล้วนะครับ นอกจากได้ฝึกฝนสมองให้ได้ทำงานตลอดเวลา ยังสามารถสร้างรายได้เล็กๆน้อยๆให้กับวัยเก๋าได้อีกด้วยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับแอปพลิเคชันที่ผมนำมาฝาก คงจะถูกใจเหล่าวัยเก๋านักอ่านกันบ้างนะครับ เพราะการอ่านและการเขียนถือเป็นการบำบัดสมองได้ดีทำให้วัยเก๋าเนี่ยห่างไกลจากอัลไซเมอร์ได้ด้วย แถมยังอาจจะสร้างรายได้ได้อีกด้วยนะครับ
นอกจากแอปพลิเคชันสำหรับอ่านหนังสือแล้ว เรายังมีอีกหลายแอปพลิเคชันที่ผลิตมาเพื่อผู้สูงอายุ มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ไอ บี พี Blood Pressure แอปพลิเคชันวิเคราะห์และบันทึกค่าความดันโลหิตของคุณ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุมักจะให้ความสำคัญมาเป็นอันดับต้นๆ มันมีหน้าที่คอยติดตามผลและวิเคราะห์ค่าความดันโลหิต เพื่อให้คุณรับมือกับสุขภาพได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะ Magnifying Glass with Light แอปพลิเคชันสำหรับขยายตัวหนังสือที่หน้าจอ ให้ผู้สูงวัยเล่นได้แบบไม่ปวดตา และไม่ว่าจะอ่านหนังสือพิมพ์ อ่านนิตยสาร หรือเล่น Facebook ก็ขยายใหญ่เพื่อให้เห็นชัดขึ้นได้ค่ะ Oldster เป็นแอปพลิเคชันเครือข่ายสังคมออนไลน์สำหรับคนวัยเกษียณโดยเฉพาะ โดยเอาไว้ติดต่อสื่อสาร หาเพื่อนใหม่ และแบ่งปันเรื่องราวระหว่างกลุ่มคนสูงอายุด้วยกัน ซึ่งก็จะยิ่งช่วยให้ผู้สูงอายุไม่ต้องรู้สึกโดด
วันนี้หมดเวลาของเก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ แล้ว ครั้งหน้าผมจะมีอะไรมาฝากอย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ